สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาปลูกผักหวานบ้านกันนะคะ มีใครรู้จักแล้วก็ชอบกินผักหวานบ้านไหมคะ ผักหวานที่สวนปลูกไว้ไม่กี่ต้น เราจะไว้กิ่งเพื่อที่จะขยายพันธุ์ค่ะ ผักหวานยอดอวบๆนำไปทำอาหารเข้าพริกเข้าเกลือดีนะคะ เราจะขยายพันธุ์ด้วยการชำค่ะ ตัดท่อนพันธุ์ยาวประมาณ สิบเซนติเมตรนะคะ แช่น้ำยาเร่งรากประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีค่ะ จากนั้นนำกิ่งพันธุ์ไปผึ่งลมให้แห้งก่อนนำไปปักชำเพื่อป้องกันกิ่งเน่าค่ะ ปักชำแล้วรดน้ำทุกวันนะคะสัปดาห์ตุ่มตาก็เริ่มมาแล้วค่ะ
หนึ่ง
สองสัปดาห์ขึ้นไปยอดก็มาเต็ม เช็คว่ารากเยอะเต็มถุงก็พร้อมที่จะนำไปปลูกในแปลงแล้วค่ะ
ค่ะ
แปลงปลูกของเราจะยกคูขึ้นสูงนะคะ หน้ากว้างประมาณ หนึ่งเมตรค่ะ หนึ่งคูแปลงจะปลูกสองแถวนะคะระยะห่างในแนวแถวตามยาวก็ ห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ ส่วนระหว่างกลางก็จะมีเนื้อที่เยอะกว่า เราก็จะแซมพวกพริกและสลิดไว้ตรงกลางค่ะ อย่างที่บอกเราทำสวนเกษตรผสมผสานในพื้นที่หนึ่งแปลงเราก็จะปลูกผักหลายๆอย่างรวมกัน
ใน
รดน้ำดูแลทีเดียวนะคะ เก็บผักทีได้หลายๆอย่างพร้อมกันเลยค่ะ ที่ยกคูแปลงสูงแบบนี้นะคะเผื่อหนีน้ำในยามหน้าฝน ส่วนหน้าหนาวหรือว่าหน้าแล้งที่มีฝนน้อย
ค่ะ
เราจะทำระบบน้ำโดยการปล่อยน้ำลงไปร่องแปลง เพื่อให้น้ำขังในร่องแล้วก็ซึมซับลงไปใต้ดินให้เยอะที่สุดค่ะ
เพื่อ
นี่คือวิธีการของเราที่สวน หากว่าใครมีวิธีการดีๆ สามารถแชร์แบ่งปันให้ความรู้กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ